คิดแล้วเหรอว่าผมจะไม่ทำต่อนะ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม My Dream เองเนาะ คลิปนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นั่นเอง แต่บอกว่าแต่ว่าผมจะมาเอาตัวรอดใหม่นะ เริ่มต้นใหม่แล้วละกัน เพราะว่าซีดเก่ามันหอยนั่นเองนะคุณผู้ชม เกิดมาเมื่อกี้ผมเจอเกาะน้ำแข็งเนาะ แต่ขอตัดไม้ก่อนไม่ให้เป็นการเสียเวลานั่นเองเนาะ ก็เนี่ยตัดไม้ตัดไม้ไป ตัดไม้เรา ตัดไม้นะคุณผู้ชมตัดไม้ อย่างแรกที่สำคัญในเกม Minecraft คือการตัดไม้นะ ถ้ายกเว้นคุณอยู่ในสกายกิจหรือว่าอย่างอื่นนะ เอ้ยไม่ใช่ ยกเว้นอยู่คุณอยู่ในสกายแฟคทอรี่หรือว่าอย่างอื่นเนี่ย อันนั้นแหละคุณจะไม่จำเป็นต้องตัดไม้เป็นอย่างแรก ไม่ดิสกายแฟคทอรี่ก็ต้องตัดไม้เป็นอย่างแรกบอกว่ากูลืม <laughs> โทษนะ อย่างแรกครับ ตัดไม้ อย่างที่สองตัดไม้นะครับ ตัดไม้นะครับ แต่ว่าเอ้ยตอนนี้ก็ ตรงที่ผมเกิดนี่ก็สดใสดีนะคุณผู้ชม ทุกคนอาจจะไม่ยินเสียงเกมนะคุณผู้ชม เพราะว่าผมใส่หูฟังทำให้เสียงเกมมันไม่มีนะครับ แต่ผมจะใส่เพลงเข้าไปแทนนะ เพื่อแลกกับเสียงเกมที่หายไป แต่ว่าเพื่อแลกกับเสียงผมที่ดีขึ้น มันเกมไหมครับ มันไม่จำเป็นต้องมีเสียงเกมอยู่แล้ว แค่เราใส่เพลงลงไปมันก็ดีขึ้นเอง ใช่ไหมผู้ชมนะ หรือว่าใครอยากฟังเสียงเกมก็บอกมาได้นะครับ แต่ว่ามันต้องแลกมาได้ เสียงผมที่เบาเบากว่าเดิมนะ โอเคต่อไปนะครับ เราวิ่งมาตรงนี้นะ ครับทุกครับนะ แมะนะครับ ลืมไม่เล่นนานเนี่ยโอ้โหแบบโคตรดีใจอะ Minecraft เถื่อน <laughs> Minecraft เถื่อนก็มา ผมจะไม่ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้นะ เพราะว่ามันใหม่ผมไม่ทิ้งไว้อยู่แล้ว Minecraft เถื่อน <laughs> ทิ้งไว้กับแปะมันดิ อย่างที่สองผมจะทำขวานหินนะครับ ตอนแรกเมื่อกี้ผมไปขุดหินมาใช่ไหม ตอนนี้เราเข้าสู่ Stone Age หรือยุคหินนั่นเองนะ ยุคหินรอข้าอยู่นะคุณผู้ชมนะ ยุคหินรอข้าอยู่ แล้วก็จะตัดไม้นะครับ ทำเพื่อสร้างหินได้เยอะๆนะเอ้ย ไม้ต้นไม้ต้นนี้มันสูงจังเว้ย ต่อไปเราก็จะขุดหินเพิ่ม เราไม่จำเป็นต้องขุดหินเพิ่ม ขออภัยครับผู้ชม ลมมันหลอกได้ทุกที่นะ โอเค เราจะขุดหินด้วยเครื่องมือขุดหินที่ดีกว่าเดิม เราจะเอาหินไปขุดหิน งงอะสิ ผมก็งงกัน เราจะทำที่ขุดหินจากหินจริงๆ เพื่อประสิทธิภาพที่คงทนกว่านะครับ เราจะนับอีเจ้านี่ อีรูเล็กๆนี่เป็นอะไรดี เป็นบ้านแล้วกัน เราจะนับอีรูเล็กๆนี่เป็นบ้านดีๆของเรานี่เองนะ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจว่าทำไมมันถึงมีคำว่า My Dream อยู่ตรงขวาสุด แล้วก็มีอะไรแปลกๆอยู่ตรงขวาบนด้วย ผมใส่มาเองแหละ <laughs> นะ เพื่อเป็นหลักฐานที่แบบว่าบอกว่าคลิปนี้เป็นของผมนะครับ ผมไม่ได้ก๊อปใครมา หรือว่าไม่ได้เอาของใครมาเนาะ คุณไม่เชื่อเหรอ คุณก็ไปหาสิว่าคลิปนี้เป็นของใครนะครับ ถ้าคุณหาไม่เจอแสดงว่าในคลิปนี้อะไรเป็นของผมนะ เราต้องทำอะไรต่อไปล่ะ <laughs> ลืมไปแล้ว เราต้องทำคบเพลิง ใช่ คบเพลิงนะครับ โอ้ย แต่ว่าถึงผมจะหนีพิศวกันมา แต่ผมก็ยังไม่พ้นกับคำว่าเหลี่ยมนะ เพราะว่าก็มาเจอ Minecraft ที่เป็นเหลี่ยมอยู่ดีนะคุณผู้ชม ทำไมผมถึงกลับมาทำ Minecraft ไม่รู้นะครับ เห็นแบบมันไม่มีอย่างอื่นให้ทำอีกแล้วอะไอเกม Identity 5 มันก็ทำเป็นซีรีส์ไม่ได้ใช่ไหม โอ้ย ไปตรงนี้มันน่าอยู่จังเลย ตรงนี้มันน่าอยู่ไอ้ตรงเมื่อกี้กับย้ายบ้านแล้วกัน ย้ายบ้านเนาะ ตรงนี้น่าอยู่มากคุณผู้ชม เพราะว่าอะไร มันติดอยู่กับแม่น้ำแล้วแบบแม่น้ำมันปลูกข้าวได้ไงนะ น่าอยู่มาก น่าอยู่มาก เราจะเอาตรงไหนเป็น green screen ดี ตรงนี้แล้วกันนะ นะคุณผู้ชม ทำเป็นหน้าปก แล้วก็เขียนว่า บ้าน การเจริญเติบโตครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่า <laughs> จริงๆผมอาจจะไม่ได้เขียนอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าผมพูดไว้เป็นคลิปไง ตัดไม้ก่อนนะคุณผู้ชม ตัดไม้ก่อน เกมนะคะใช้เวลาเล่นจริงๆนะ ใช้เวลาเล่นแบบสร้างโลกมาใหม่ปุ๊บจนกว่าจะจบเกมอะ จริงๆเกมนี้มันไม่มีวันจบนะ แต่ว่ามันจะขึ้น end credit ตอนที่เราลงแบบเราฆ่า dragon เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ใช่ dragon เนี่ย มันเรียกว่าอะไรนะ มันก็ dragon นะ แต่ผมไม่รู้ชื่อมันละ Ender Dragon จำได้แล้ว Ender Dragon นะคุณผู้ชม ตอนนี้หาอาหารอะไรได้แล้ว หาหมด มานี่เจ้าวัว มาให้ข้าวกินซะดีๆ นั่นแหละ คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมได้ยินเสียงดังมาก <laughs> ได้ยินเสียงดังมากนะคุณผู้ชม โอเคเรากลับไปที่เดิมของเรา กลับไปมั่วสุมที่เดิมของเรา เกมนี้มันทำให้เราหลุดโลกมาเรื่อยๆอ่ะ ครับใหม่นะครับใหม่ ลืมนะคุณผู้ชมลืมช่องกอกนากิไปได้เลยนะเพราะว่าก็คนที่ไอช่องที่ชื่อว่ากอกนากิเนี่ย กับคนที่ทำ Minecraft อยู่ตรงเนี้ยให้คนดูอยู่ตรงเนี้ยคือคนเดียวกันนะแต่ว่าคนละช่องนะคุณผู้ชม นะ ไอคนดูนะครับ ฝากไว้ก่อนนะคนที่ ติดตามช่องกอกนากิอยู่นะครับเลิกติดตามมันนะแล้วก็มาติดตามช่องนี้นั่นแหละคนเดียวกันนะคุณผู้ชมคนเดียวกันนะ อย่าลืมนะคนเดียวกันนะคุณผู้ชมคนเดียวกันนะ ถ้าถามว่าตอนนี้กล่องไนกี้ไปอยู่ไหนแล้ว character กล่องไนกี้อยู่ไหนอ๋ออยู่ในการ์ตูนเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม <laughs> ผมได้เอามันไปอยู่ในการ์ตูนเรียบร้อยแล้วนะ ใครไม่รู้นะครับว่า character กล่องไนกี้มันเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมก็ Discord มีนะ Discord มีตอนนี้ผมเริ่มจะไม่สบายแล้ว ตอนแรกมันรู้สึกสดใสนะอยู่ดีๆมันก็จะรู้สึกแน่นแน่นจมูกอยู่ดีก็แน่นจมูกอะ คลิปหน้าผมจะเปิด Q&K เป็น Q&K และอะไรของกูเนี่ย Q&A เป็นครั้งที่2นะ จะเปิด Q&K ครั้งที่2เพราะว่าครั้งแรกมันไม่มีคนมาตอบอะไรเลยอะเสียใจมากอะเสียจุยน้องเสียจุยอะ โอเคเรามี shovel แล้วเรามี shovel แล้ว เราก็จะมาขุดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วคนอาจจะงงว่าเอ้ยภาพไอ้ภาพไอ้มันอยู่ตรงขวาบนสุดอะมันคือภาพอะไรอยากรู้ใช่ไหมเข้า Discord ได้นายก็รู้เอง <laughs> เพราะว่าฉันได้วาดลงเป็น Discord เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ชมใครยังไม่ได้เข้า Discord ไปเข้าด้วยฮะ ตอนนี้พูดจนหูจะฉีกปากแล้ว ผมมีแต่ปากจะฉีกจนหูอะหรอกระโดด เหตุผลที่ผมมาเล่นเกม Minecraft เพราะว่ามันไม่ต้องตัดต่ออะไรมากมายเลยคุณผู้ชมมันง่ายต่อการตัดต่อ มากๆเพราะฉะนั้น ก็เลยมาเล่น Minecraft ดีกว่า เพราะว่า Minecraft มันไม่ต้องเซ็นเซอร์ชื่อไงมันดีตรงนี้แหละ นะ ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มนะผมอาจจะพูดเบาๆหน่อยแต่ผมมีไมค์นะมันก็จะพูดเร็วมันก็จะพูด แบบดังๆมันก็ได้ยินเสียงแบบคมชัดชัดเจน นะ ตอนนี้ผมบันทึกเสียงมากี่นาทีวะเนี่ย8 นาทีแล้ว นะครับ โอเค ไอ้แอปเปิล ไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้ได้คนละคนแล้วเว้ย อะไร แรงโน้มถ่วงนั้นไม่มีผลต่อเกมนี้โดย ถุย แรงโน้มถ่วงนั้นไม่มีผลต่อเกมนี้เลย ทุกสิ่งสรรพสิ่งสามารถลอยได้ แต่มีอยู่สามสิ่ง อาจจะสี่สิ่ง แต่กูไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ที่เรารู้แน่ๆก็คือ ที่มันหล่นตามแรงโน้มถ่วงก็คือทราย ทรายจะหล่นตามแรงโน้มถ่วง หากคุณวางไว้บนยอดเขาเอเวอเรสต์ที่สูงชันมากๆ มันก็จะร่วงลงมาด้วยความเร็วที่ ถ้าเป็นชีวิตจริง คอคุณคงหักไปแล้ว แต่ว่ากับเกมนี้ไม่ คุณจะวางทรายตรงไหนก็ได้ คุณจะไม่มีวันตาย หากคุณขุดทันนะ ถ้าคุณขุดไม่ทันคุณก็ตาย แล้วผมก็เป็นคนที่เอาชีวิตรอดในป่าใหญ่นี้ ซึ่งมันไม่มีป่าเลย เพราะฉะนั้น การเอาตัวรอดในเกมนี้มันไม่ง่าย อาหารหาได้จากทุกที่ก็จริง แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะได้อาหารมาง่ายๆ ในน้ำมีปลา ในนาไม่มีข้าว เพราะกูปลูกแค่นี้มันเลยไม่มีข้าว เราลงไป แล้วมันก็จะแหลกๆ เพราะว่ามันคือบั๊กของเกม ทำให้เราไม่สามารถลงน้ำได้ <laughs> มันคืออะไรกัน บั๊กอะ บั๊กอะเหี้ย พอ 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 จบ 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 รอเช้า รอเช้า เช้าแล้วก็ เอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ผีใต้น้ำไงเนี่ย ตีแม่ง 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 ไป ไป ไปไกลๆ ไป เอ้ย เอาได้ EXP ด้วย ตอนนี้ผมได้สิ่งใหม่ ที่จะทำให้เราได้มีแสงสว่าง ซึ่งคุณอาจจะถามว่าเราต้องการแสงสว่างไปทำไม ทั้งๆที่เราก็สามารถสร้างเตาที่สามารถเผาอะไรก็ได้อยู่แล้ว แสงสว่างนะครับ มันจะช่วยให้คุณปลอดภัยจากมอนสเตอร์ ซึ่งมอนสเตอร์มันก็คือปีศาจ หรือสัตว์ประหลาดก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าไอ้ที่ผมตีอยู่ตรงนี้มันก็คือมอนสเตอร์ดีๆนี่เอง ทำไมกูเปลี่ยนอารมณ์ได้ง่ายจังวะ ฮัลโหล โอเค กลับเข้าเรื่องต่อ ซึ่งนามของผมก็คือ แบลตาย โชคดีกูไม่ตั้งชื่อมันแบร่ผีหลอกนะครับ จังหวะนี้คุณผู้ชม จังหวะนี้นะคุณผู้ชม จังหวะนี้เดินไปแล้วนะคุณผู้ชม ตีหญ้า ตีหญ้า เออ ตีหญ้า เออ นั่นแหละ นั่นแหละนะครับ ตามสเต็ปของเกมเลยนะครับคุณผู้ชม เราต้องตีหญ้านะ โอ้ ตีแมงมุมด้วยครับ อย่าตีหญ้าอย่างเดียว ตีแมงมุมด้วย ฟันดาบเรียบร้อยนะครับ ตีเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาไปนั่งเก้าอี้นะครับ ไม่ใช่ไอเดนวอย เอาเหรอ ขอโทษ สกิลการพากย์ของกูนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะเนี่ย ฝ่ายตัดต่อ อ๋อ อะไรนะ อะไรนะ ฝ่ายตัดต่อบอกว่า เฮ้ย คลิปให้มันสั้นๆหน่อยได้ไหม ขี้เกียจรอเว้ย ถ้ากูไม่ทำคลิป มึงก็คงไม่ได้เงินหรอก ฮะ ฝ่ายตัดต่อบอก อ๋อ ฝ่ายตัดต่อบอกว่า ถ้ากูไม่ตัดต่อให้มึง มึงก็ไม่ได้เงิน <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกฝ่ายในช่อง YouTube ของคุณนะครับ มันมีความสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายอัดคลิป ฝ่ายตัดต่อ ฝ่ายลงคลิป หรือฝ่ายให้เงิน โดยเฉพาะ YouTube นะครับ ก็มีความสำคัญทุกสิ้นนะ ถ้าเราขาดฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งไป เราก็ทำ YouTube ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราไม่มีความขี้เกียจ อู้ ต้นไม้โต อุ้ย ซอมบี้ เฮ้ย นั่นมันซอมบี้ราชาปะเนี่ย เกราะทองด้วย เราจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย มึงลงน้ำมึงก็แหลกแล้ว มึงจะเป็นราชาโจรสลัด เมื่อกี้กูสังเกตได้ว่านั่นไง ไอ้เหี้ยมันมีทอน ก็ว่าอยู่ว่าทำไมกูตีมันแล้วมันตีกูไม่โดน แต่ทำไมกูโดนเสียดาเมจ มันมีทรอนนะคุณผู้ชม มันมีทรอน ก็ น้องอาจจะสงสัย เฮ้ยพี่ ปิดคลิปเร็วไปเปล่า ทำไมอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบกดไลค์นะครับ ใครไม่ชอบก็ช่างมันนะ แล้วก็ใครอยากให้กำลังใจก็กดติดตามด้วย และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเข้า Discord ด้วย